ค่ะเดี๋ยวเราจะหั่นไก่ยอกันนะคะซึ่งเดี๋ยวนุกก็จะเอาไปยำกันต่อค่ะเห็นไหมคะไก่ยอเราน่ากินขนาดไหน นะคะ ก็ทำง่ายๆสไตล์ Easy Home นะคะ ทีนี้นะคะเราจะต้องเตรียมนะคะในส่วนของไก่กันนะคะโดยที่เราจะต้องเอาหนังพวกนี้ออกให้หมดเลยนะคะแล้วเราก็จะหั่นกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปหมักนะคะก่อนแล้วก็ถึงจะเอาไปปั่นกันนะคะก็จะหั่นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ ไก่เราก็ใช้วิธีอย่างนี้นะคะดึงออก เลาะหนังไก่ทิ้งให้หมดนะคะ เลาะหนังไก่นอกมันให้ทิ้งให้หมดนะคะ นี่ค่ะพอเลาะหมดหนังไก่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็หั่นค่ะ นะคะ ค่ะทีนี้นะคะหลังจากเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวสัดส่วนนุกขึ้นไว้ให้นะคะนุกก็เริ่มใช้นะคะกระเทียมพริกไทยนะคะที่เตรียมไว้ นะคะ มันจะเผ็ดร้อนนิดนึงนะคะตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเป็นสูตรคล้ายๆคลีนนะกึ่งคลีนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะที่1ช้อนชาค่ะเราจะใส่ของแห้งก่อนนะ เพราะเดี๋ยวจะเป็นพวกน้ำมันกับน้ำปลาเนี่ยมันเป็นของเปียกนะคะเราก็จะใส่ทีหลังนะคะ ผงฟูอีก1ช้อนชาค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเด้งมากนะคะพอๆกับแบบไปซื้อกับ ที่เขาขายเลยนะคะ ผงฟูหมดแล้วแป้งข้าวโพดนะคะที่1นะคะเศษ1ช้อนโต๊ะกับครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ในส่วนเปียกกันนะคะก็คือน้ำปลาค่ะ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะตามความชอบของเพื่อนๆนะคะ อย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำไปบดนะคะโดยระหว่างนี้เราจะต้องเตรียมน้ำเย็นจัดไว้ด้วยนะคะในตอนที่เราบดนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะบดกันนะคะโดยที่เราจะใส่พวกนี้นะคะใส่ลงไปเลยนะคะระหว่างนั้นนะคะก็จะใส่น้ำเย็นจัดนะคะเดี๋ยวนุกขึ้นปริมาณทุกอย่างไว้ให้หมดเลยนะคะ อันนี้นุกทำแค่ครึ่งกิโลนะคะ คือกินแบบวันเดียวอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ โดยที่เลือกใช้อกไก่เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ปิด ระหว่างนี้นะคะ เราก็ต้องใส่พวกเขาเรียกอะไรนะ พวกน้ำเย็นด้วยนะ คอยเปิดฝามาใส่น้ำเย็นจัดด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักเครื่องใส่น้ำเย็นนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ รวมถึงน้ำแข็งด้วยนะ นะคะ จะใส่น้ำแข็งกับน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อจะให้มันเด้งดึงเด้งดึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปพักในตู้เย็นอีกนะคะ เราก็ค่อยๆเปิดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเย็นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะค่อยๆใส่น้ำไปเรื่อยๆนะคะ ให้จนมันเหนียวนะคะ เหนียวนะคะ เดี๋ยวขออีกแป๊บนึงเนาะ นี่ได้แล้วเอง คืออย่างนี้ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาอีกนะคะ ก็คือใส่น้ำเย็นให้ครบนะคะ แล้วทีนี้ปั่นให้มันจนเหนียวเลยนะคะ แล้วก็เอาไปพักในตู้เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีนะคะ เหมือนทำลูกชิ้นเลย นะคะ ทีนี้มันจะได้ลักษณะเหนียวอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ค่ะ ทีนี้เราก็ ค่อยๆตักนะคะ ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะตักนะคะ แล้วก็เอามาใส่ค่ะ ปิดแลบเลยนะคะ ค่ะ หลังจากผ่านไปนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราเตรียมฟอยล์นะคะ กับในส่วนของ ใบตองกันค่ะ ก็ ปริมาณนะคะ แล้วแต่เรานะคะ เอาละค่ะ เราเริ่มม้วนกันนะคะ ทำให้มันกลมๆนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวนะเปิดลืมไปว่าเขาห่อไปทางฟอยล์แบบนี้เลย
ใช่
อืมโอเค
ค่ะ เราก็ทำให้มันกลมๆนิดนึงนะคะ แบบนี้จะหอมกลิ่นใบตองอ่อนๆนะคะ แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายมัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเอาไปนึ่งค่ะ เป็นเวลา 30 นาทีนะคะ เราจัดให้มันเรียบร้อยเนาะ แล้วไปนึ่งกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานึ่งกันนะคะ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นไก่ยอกันดูนะคะ ว่าไก่ยอเราจะเป็นยังไงมั่งนะคะ สูตรนี้บอกเลยอร่อยมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นไก่ยอกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนุกก็จะเอาไปยำกันต่อค่ะ เห็นไหมคะ ไก่ยอเราน่ากินขนาดไหน นะคะ ก็ทำง่ายๆสไตล์ Easy Home นะคะ เนื้อจะแน่นมากเลยนะคะไหล ค่ะทีนี้เรามายำกันนะคะ โดยที่เราจะใช้ไก่ยอทำเองนี่แหละค่ะ หนูก็เตรียมเครื่องยำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ คลุกเคล้านะคะกับน้ำยำ เคล้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะทีนี้เราก็จัดเสิร์ฟกันนะคะกับใบชะพูค่ะ ก็เป็นเมนูไก่ยอนะคะทำเองง่ายๆสไตล์ Easy Home นะคะ เพื่อนๆลองไปทานกันไปทำทานกันดูนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทำไม่ยากเลยนะคะ แถมคลีนอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ช่วยระบบย่อยเผาผลาญได้ดีนะคะ จากตัวพริกไทยนะคะ ที่เราใส่ลงไปนะคะ เอาละค่ะนุกขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ